กราบเรียนท่าน ประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกที่ผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมศักดิ์ไทยสุกิจบวร ในกรรมาธิการ การศึกษา และกรรมาธิการ การอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ยาวนะฮะ กระทรวงยาวมากชื่อนี้ ครับ ได้ได้ได้ฟังจาก ท่านผู้ทรงคุณวุฒิสองสามท่านไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการศึกษานะฮะในส่วนของ กระผมนั้นผมขออนุญาต พูดเจาะลึกไปในส่วนของการจัดการศึกษาอาชีวศึกษา และการผลิตครูและพัฒนาครูนะฮะเพื่อเพื่อให้ลงลึกในประเด็นที่ ที่น่าสนใจและมองข้ามไม่ได้นะครับ ท่านที่เคารพครับ การศึกษานั้น ถ้าเราจะ พูดให้ครอบคลุมนั้นคงจะต้องพูดในสองหลักการ เชิญภาพถัดถัดไปเลยนะฮะในสองหลักการครับเพราะในการปฏิรูปการศึกษาเนี่ย ผมคิดว่าควรจะต้องเน้นสองหลักการให้ครอบคลุม นะคือการศึกษาเพื่อการยังชีพและก็การศึกษาเพื่ออาชีพ สองลักษณะนี้จะต้องมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน นะฮะแต่ผมได้ดู รายงานความคืบหน้าเนี่ยนะจะพบว่า จะพูดถึงสิ่งที่เป็นรากฐานทางการศึกษาเนี่ยน้อย นะครับ การปฏิรูปการศึกษานั้นถ้าถ้าเรามองข้ามถึงรากฐานการศึกษา นะฮะไม่เพียงพอไม่ครอบคลุมเนี่ย นะปฏิรูปไปก็คงจะเสียเวลานะฮะ มันต้องปฏิรูปตั้งแต่แก่นของการศึกษาให้เข้าใจ นะครับคือถ้าเรา เน้นการศึกษาเพื่อการดำรงชีพให้ชัดเจน และการศึกษาเพื่ออาชีพและวิชาชีพเนี่ย ให้ชัดเจนและมีความเชื่อมโยงกันนะฮะ อย่างไรเนี่ย ตรงนี้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานทางการศึกษาขออนุญาตเอ่ยนามว่ากระทรวงสาธารณสุขนะฮะจะต้องดำเนินการอย่างจริงจังนะครับปฏิรูปมาแล้วเกือบสองปีเนี่ยก็ยังคล้ายๆกับเสือหลับอยู่นะฮะ เราต้องปลุกให้ตื่นครับ ท่านหลับมานานเหลือเกินนะนะ เพราะฉะนั้นในสองสิ่งนี้ถ้าหากว่า เราจะดำเนินการเพื่อเน้นในเชิงคุณภาพ เราคงจะต้องมองภาพให้ชัดนะครับ ถัดไปฮะเรื่องคุณภาพการจัดการศึกษานั้น จะต้องเน้นในเรื่องของความเป็นพลเมืองดี นะขณะนี้เราจะพบถึงภาพที่เรา เห็นในกลุ่มของนักศึกษา บางกลุ่มแล้วเรา จะมองคำว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันสะท้อนถึงความเป็นพลเมืองดีหรือไม่อย่างไรแต่เราคงยังไม่ ไม่อยากจะสรุปว่าสิ่งนั้นไม่ดีนะ ที่มาที่ไปนั้นคงจะต้องคุยกันในเรื่องนี้ให้ให้ชัดเจนซึ่งท่านประธานตวงเนี่ยได้พูดถึงแล้วนะฮะใน รัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสี่ นั้นได้พูดถึงได้ค่อนข้างชัดเจนว่า แนวการพัฒนาความเป็นพลเมืองดีเนี่ยควรจะดำเนินการในลักษณะใดบ้างนะก็จะต้องทบทวนในเรื่องเหล่านี้ให้ชัดเจน อีกประเด็นหนึ่งครับเป็นสิ่งที่สำคัญคือคุณภาพนั้นต้องเน้นที่ความมีอาชีพและวิชาชีพ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่จะสะท้อนถึงเศรษฐกิจของประเทศชาติที่สำคัญเลยนะ ในในเรื่องการจัดการศึกษาเพื่ออาชีพและวิชาชีพนั้น ผมจะพูดให้ลงลึกลงไปนะฮะว่าเรื่องการศึกษาเพื่ออาชีพและวิชาชีพเนี่ยหน่วยงานหลักที่สำคัญก็คือเรื่องของสถาบันอาชีวศึกษาและมหาลัยนะฮะซึ่งจะต้อง มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นคือท่านจะต้องผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการกำลังคน นะฮะทางขวาสุดนั้นเป็นเป็นเอาพุตของระบบนะฮะ เป็นสถานประกอบการบริษัทเอกชนหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทั้งหลายหรืออาชีพอิสระสิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นเป้าหมายที่ที่ค่อนข้าง ชัดเจนและ จะเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ นะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับกระบวนการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ นะครับกระบวนการพัฒนาหลักสูตรนั้นจะต้องประกอบในเรื่องของการจัดการเรียนรู้การบริหารจัดการของผู้บริหารการฝึกประสบการณ์วิชาชีพอันนี้เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาอาชีพนะฮะถัดไปครับ ในในส่วนนี้ถ้าเราวิเคราะห์จากการรายงานนั้นเราจะพบว่า ได้พูดถึงเรื่องของการอาชีวะเนี่ยน้อยมาก นะครับ ให้ความสนใจในเรื่องเหล่านี้น้อยมาก อาจจะมองข้ามไปหรือไม่อย่างไรนั้นจะต้องหาคำตอบให้ได้นะฮะ เพราะนั้นเรื่องของอาชีวะถ้าเราให้ความสำคัญน้อยเนี่ยเราจะมุ่งถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศที่ชัดเจนหรือเราอธิบายได้เนี่ยก็คงจะยากลำบากนะฮะ เรื่องของอาชีวะนั้นเรามีคณะอนุกรรมการอาชีวศึกษาได้ศึกษาเรื่อง การบริหารจัดการอาชีวะนั้นได้พบถึงปัญหา หลายประการ ที่ควรจะปฏิรูปนะฮะ ประเด็นปัญหาเหล่านั้นประกอบด้วย <coughs> คณะกรรมการอาชีวศึกษานั้นยังบริหารอาชีวศึกษาเนี่ยไม่ครอบคลุมพระราชบัญญัติอาชีวศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะที่ไม่ครอบคลุมในเรื่องอะไรบ้าง ก็เรื่องของการไม่ดำเนินการ การจัดการเรื่องของกฎหมายรองนะกฎหมายรองนะฮะ การจัดตั้งสถาบันอาชีวะก็ไม่ครอบคลุมครอบคลุมทั้งประเทศฮะขณะนี้การบริหารงานอาชีวะเนี่ยมีสองระบบครับระบบหนึ่งบริหารสถาบันอาชีวะอีกระบบหนึ่งบริหารแบบอาชีวะรูปแบบเดิมนั่นคือกรมอาชีวะเดิม เนี่ยลักษณะการบริหารแบบนี้มันจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในเชิงงบประมาณอัตรากำลังคนทั้งหลายนะ อีกประเด็นหนึ่งที่พบที่เป็นปัญหาก็คือยังไม่กระจายอำนาจการบริหาร นะฮะ โดยเฉพาะพรบอาชีวศึกษาในมาตราสิบวงเล็บหนึ่งเนี่ยพูดได้ชัดเจนนะว่าให้มีเอกภาพเชิงนโยบายหลากหลายในการปฏิบัติ นะอันนี้พูดเป็นสิ่งซึ่ง ตั้งแต่ในพรบการศึกษาแห่งชาติแล้วนะ สิ่งเหล่านี้ไม่กระจายลงสู่สถาบันนะครับจึงทำให้สถาบันอาชีวศึกษานั้นที่อยู่ในภูมิภาคทั้งหลายเนี่ยนะหรือวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยนะไม่ขาดอะไรขาดอำนาจในการที่ตัดสินใจให้สอดคล้องกับบริบทที่เขาเกี่ยวข้องอยู่นะจึงทำให้สถาบันและมหาลัยเหล่านี้นะหรือวิทยาลัยเหล่านี้พัฒนาไปไม่ได้ไม่ได้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกาภิวัตน์นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ขาดอัตรากำลังครูในสถาบันนะฮะทั้งสถาบันอาชีวะและวิทยาลัยเทคนิคทั่วประเทศเนี่ย นะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะขาดกำลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สถาบันเหล่านั้นเนี่ยแก้ปัญหาโดยการจ้างครู นะครับจ้างครูโดยใช้อะไรฮะใช้งบประมาณจากวัสดุฝึกของเด็กครับ มาจ้างครูนะฮะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศนะฮะ เงินงบประมาณมหาศาลมากแต่ปัญหาก็คือว่าครูเหล่านี้จ้างในอัตราที่ต่ำกว่าวุฒิ ปริญญาตรีเนี่ยบางบางแห่งจ้าง เก้าพัน บาทอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ สิ่งเหล่านี้ ทางฝ่ายนโยบายเนี่ยให้ความสนใจแค่ไหนอย่างไรอันนี้คือคำถามที่จะต้องหาทางแก้นะฮะ และปัญหาก็คือว่าเมื่อใช้งบประมาณของวัสดุฝึกมาจ้างครูเนี่ยเด็ก นักเรียนที่จะฝึกงานทั้งหลายเนี่ยก็ขาดวัสดุในการที่จะฝึกงานที่จะเน้นในเรื่องคุณภาพก็คงจะเป็นปัญหานะตลอดไปนะครับในส่วนนี้ฝ่ายนโยบายเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาเรื่องกำลังครูเนี่ยหรืออาจารย์เนี่ยให้ได้ให้มากที่สุดที่มากได้นะครับ อีกประเด็นที่พบว่าเป็นปัญหาก็คือ ยัง ขาดระบบการบริหารงานบุคคลที่เหมาะสมกับ กับสถาบันอาชีวศึกษานะครับยังใช้ระบบรูปแบบการบริหารแบบโรงเรียนประถมและมัธยมอยู่นะซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดอุปสรรคในการพัฒนาศักยภาพของครูบาอาจารย์และผู้บริหารนะครับ นอกจากนั้นยังพบว่ายังขาดการพัฒนาศูนย์ข้อมูลกำลังคนอาชีวศึกษาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะที่จะ เป็นแหล่งข้อมูลที่จะทำให้เด็กได้ศึกษาค้นคว้าเตรียมการอนาคตของเขา ว่าอาชีพในในประเทศไทยหรือในโลกนี้มีอาชีพอะไรบ้างเขาควรจะต้องเรียนรู้เพื่อเตรียมอาชีพเหล่านั้นอย่างไรเนี่ยศูนย์เนี่ยควรจะต้องเร่งรัดพัฒนาอย่างเร่งด่วนนะครับ และยังพบอีกว่าการจัดการศึกษาอาชีวศึกษานั้น หน่วยงานในระดับชาติเนี่ยยังขาดการจัดระบบเพื่อที่จะประสาน กำลังระหว่างสถานศึกษาอาชีวศึกษาของรัฐและเอกชนเนี่ยให้มีความร่วมมือกันในการพัฒนาเยาวชนของชาตินะครับ ในส่วนนี้ยังไม่มีความชัดเจน เมื่อเป็นปัญหาเหล่านี้นะฮะถัดไปครับควรจะต้อง จัดการปฏิรูป อาชีวศึกษาอย่างจริงจังนะฮะ นอกจากนั้นแล้วยังควรปฏิรูปพรบอาชีวศึกษาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่เกิดมาแล้วสิบปีเศษเนี่ยนะฮะให้ให้ก้าวทันกับ กับการพัฒนาของบริบททางอาชีวศึกษาของประเทศและของโลกนะฮะเนื่องจากที่เราพบปัญหานั้นก็คือว่า คณะกรรมการอาชีวศึกษานั้น ยังขาดระบบการบริหารจัดการสถาบันอาชีวศึกษาเนี่ยให้สอดคล้องกับความเป็นสถาบัน อุดมศึกษา นะ ยังบริหารในลักษณะเป็นกรมอาชีวะอยู่ ผมว่าส่วนนี้จะต้องทบทวนอย่างจริงจังนะ นอกจากนั้นแล้วในเชิงวิชาการ นั้นเนี่ยสถาบันอาชีวศึกษานั้นยังขาดรูปแบบการบริหารงานวิชาการที่เป็นกิจจลักษณะ บริหาร ในเชิงอุดมศึกษานั้นเขาจะมีคณะกรรมการบริหารงานวิชาการ นะเขาเรียกสภาวิชาการ นะแล้วก็สภาการบริหารงานบุคคลซึ่งจะต้องมีสองสภา นะเพื่อที่จะ เป็นที่ปรึกษาของสภาสถาบันอาชีวะ ตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจน นะเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจึงคิดว่า สิ่งเหล่านี้ทั้งสองประเด็นนะฮะการปฏิรูปอาชีวศึกษาและการปรับพรบการศึกษาพรบอาชีวศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นจะต้องปรับให้ ให้สอดคล้องกับพรบการศึกษาของชาติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ถัดไปครับในส่วนของการปฏิรูปครู นะ การปฏิรูปครูนั้น ประเด็นที่ควรปฏิรูปเนี่ยเนื่องจากว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเราจะพบว่ามีพฤติกรรมซึ่งเราเองนั้นคงจะต้อง ปรับรูปแบบในการที่จะ ให้การเรียนรู้และทำความเข้าใจกับเขาให้ลึกซึ้งกว่านี้นะ เด็กยุคยุคใหม่เนี่ยน่าจะต้องเป็นพลเมืองที่ที่ใฝ่ดีมีคุณธรรมมีจิตสาธารณะมีความกล้าและยืนหยัดที่จะกระทำดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นเป้าหมายของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะหรืออื่นๆที่เพิ่มเติมเพื่อที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่ดีเพราะฉะนั้นครูเนี่ยจะต้องปฏิรูปและพัฒนาให้ให้สอดคล้องกับ การพัฒนาเยาวชนของชาติด้วยนะครับ ถ้าเรามองถึงระบบ การพัฒนาสมรรถนะความเป็นครูในเชิงระบบ นะฮะ ครับถ้าเรามองในเชิงระบบเนี่ยจะพบว่าจะมีสิ่งเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันค่อนข้างมากนะครับ ประเด็นกลุ่มแรกก็คือเรื่องของสิ่งป้อนทั้งหลาย อินพุต เนี่ยนะฮะ นักเรียนนักศึกษาอาจารย์ผู้สอนหลักสูตรสถาบันการผลิตครูสถาบันที่จะเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะหรือก็เรียกที่มีอาจารย์พี่เลี้ยงช่วยเป็น ที่ปรึกษาของเด็กฝึกสอนทั้งหลายนะฮะและก็สื่อและนวัตกรรมอันนี้ถือว่าเป็นระบบของในส่วนของ Input ในส่วนของกระบวนการเนี่ยสำคัญมากนะครับคือการจัดระบบการบริหารที่จะส่งเสริมให้คณะศูนย์สำนักเนี่ยที่จะสนับสนุนการจัดการหลักสูตรการผลิตครูการจัดการเรียนรู้แล้วก็การฝึกประสบการณ์วิชาชีพอันนี้เป็นเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนนะฮะ ส่วนผลผลิตเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าสมรรถนะของความเป็นครูตามมาตรฐานวิชาชีพครูเนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง จะต้องมีเป้าหมายตรงนี้ชัดเจนนะครับเช่น อาจจะต้องมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับอาชีพครู นะมีคุณลักษณะจิตลักษณะเกี่ยวกับความเป็นครูที่ดี นะครับพื้นฐานสำคัญคือคนที่จะเป็นครูที่ดีได้เนี่ยมีฉันทะต่ออาชีพครูยังไงมีความเมตตาในตัวเองแค่ไหนมีกัลยาณมิตรอย่างไรอย่างนี้เป็นพื้นฐานที่จะต้องมีในในบุคคลที่จะเป็นครูนะ อีกประเด็นหนึ่งคือครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ นะใน ใน ในสภาพที่เหมาะสมกับ ยุคโลกาภิวัตน์ในขณะนี้มากน้อยเพียงใดอันนี้จะต้องฝึกให้ให้เกิดเป็นเป้าหมายเหล่านี้ให้ได้นะผลผลิตเนี่ยจะเป็นตัวย้อนกลับไปสู่กระบวนการและก็สิ่งป้อนทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมเข้าระบบของการผลิตนั้นเนี่ยนะ ประเด็นแรกเลยนะอยากจะ พูดถึงส่วนของนักเรียนและนักศึกษา นะในการที่จะเข้ามาเรียนครูเนี่ย
ท่านครับท่านใช้เวลามาเกือบห้านาทีแล้วครับ
ครับ ขออนุญาต เพิ่มนิดนึงนะนักเรียนและนักศึกษานั้นควรจะต้องมีกระบวนการรับเข้าเนี่ยนะฮะ อาจจะต้องมีการตรวจสอบแววครู นะเพื่อที่จะเป็นแนวโน้มในการคัดเลือกเด็กที่ชอบครูจริงๆอ่ะนะเข้ามาเรียนนะครับครูบาอาจารย์มีความพร้อมในเรื่องคุณสมบัติศักยภาพสมรรถนะมีประสบการณ์นะให้สอดคล้องกับการผลิตครูหลักสูตรก็เช่นกันครับ จะต้องครอบคลุมพัฒนาอย่างมีระบบนะสถาบันการผลิตครูที่มีทั่วประเทศเนี่ยเป็นร้อยแห่งเนี่ย นะอาจจะต้องกลับมาทบทวนดูความพร้อม นะกันอย่างจริงจังหรือไม่อย่างไรนะ สถาบันที่จะเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพก็คงจะต้องมีความพร้อมนะ ส่วนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนั้นอันนี้จะต้องต้องแบ่งเป็นสองประเด็นนะประเด็นหนึ่งคือ การเตรียมประสบการณ์วิชาชีพ นั้นเนี่ยจะต้องมีการจัดเตรียมคู่ขนานไปกับการเรียนการสอนนะฮะเช่นอาจจะต้องมีกิจกรรมการสังเกตวิถีชีวิตความเป็นครูการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติหน้าที่ครูการทดลองสอนและที่สำคัญคือต้องฝึกสอนนะอย่างน้อยหนึ่งภาคเรียนขึ้นไปสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นระบบการเตรียมที่ที่มีความพร้อมนะฮะ และมาตรฐานวิชาชีพครูสุดท้ายแล้วฮะมาตรฐานวิชาชีพครูที่ครุสภากำหนดนั้น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะต้องมีมาตรฐานสามประเด็นนะฮะมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพครู นะครับมาตรฐานการปฏิบัติงาน และมาตรฐานการปฏิบัติตน ทั้งสามมาตรฐานนี้นะสถาน สถานสถาบันที่จะผลิตครูเนี่ยควรจะต้องมีความพร้อมในประเด็นที่หนึ่ง นะให้ครอบคลุมให้มากที่สุดนะครับส่วนสอง สามนั้นจะเน้นในเชิงปฏิบัติ นะครูในวิถีใหม่จะต้องเน้นเชิงปฏิบัติการให้มากที่สุดนะเพื่อให้ซึมซับในความมีจรรยาบรรณในวิชาชีพในอนาคตที่เขาจะเป็นครูที่ดีในอนาคตต่อไปนะครับครับขอบคุณท่านประธานมากครับผมขออภัยที่เกินเวลาไปนิดนึงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ